สวัสดีนะทุกท่าน เราก็ เดินทางนะมาจาก ไปซื้อน้ำแข็งนะทุกท่านบ้านน้องกิ๊ฟอยู่ตรงโน้นนะเราเลยมาแล้วนะทุกท่าน อันนี้เราขับรถย้อนกลับนะ บ้านของน้องกิ๊ฟเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ห่างไกลจากเสาไฟเหลือเกิน นี่เสาไฟต้นสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะทุกท่านนี่ ข้างหน้าโน่นนะเขาก็ต่อไฟกันไปไกลมากเลย ไม่น่าเราไฟตก เฮ้ยแต่ว่า ขณะเดียวกัน ก่อนที่จะถึงบ้านน้องกิ๊ฟ
เห็นไหมนะเจ้าไม่ใช่เพียงตอนเย็นไก่มันกินแล้ว
โอ้ ก่อนที่ถึงบ้านน้องกิ๊ฟ มะม่วง
ม่วง
โอ้
มีอะไรใส่
ก่อนที่ถึงบ้านน้องกิ๊ฟรู้สึกเจอมะม่วง นี่นะท่านเสาไฟต้นสุดท้าย นะหม้อไฟเพียบเลยดูนะ ดู ก่อนที่ถึงบ้านน้องกิ๊ฟรู้สึกว่าเจอต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ย นะเป็นต้นมะม่วงอ่า ที่ชาวบ้านเพิ่นบอกให้เอาได้นะ มันเข้ายังไงนี่
เอารอดเอาสิโอ้ตาฉันไม่รู้นะมันเก็บ เพราะว่าทางไก่เอาหมด
เจอมะม่วงนะท่านไก่กำลังจิกกินอยู่เลย โอ้เพียบเลย นี่น่าจะเป็นมะม่วง
มะม่วงอะไรล่ะตาไม่รู้หอมมากเลย
อะไรอะ หอมมากบ่ หวานหรือเปล่าเราชิมก่อน โอ้ไก่มันกินไม่ทันเหมือนกันเนาะ ดูทุกท่าน โอ้ นี่มะม่วงอะไรนี่ทำไมมันสีมันสวยอย่างเลย
หอมด้วยนะ
หอมบ่ สีสวยมากเลยทุกท่าน ชิมดูก่อนนะ
ทำมะม่วงกวนก็ได้นะ นะ เปรี้ยวเหรอ
มัน หอม
อร่อยไหม
มันหอมแล้วก็หวานแต่สู้ไอ้น้ำดอกไม้ไม่ได้
เหรอ
รสชาติ อ่าอร่อยกว่าน้ำอ่ามะม่วง อกร่องหรือว่า อ่า มะม่วงมะม่วงอะไรไม่รู้นี่ แต่ว่ากลิ่นมันหอมนะ
มะม่วงป้าเยอะ
อืม ดูดิเพียบเลย ไก่กินสบายเลยกินไม่กินไก่นี่จิกตัวนี้ทีไปจิกตัวโน้นที สบายเนาะไก่นี่เนาะ จิกทุกลูกเลยบอกไก่นี่ เออ
นั่งแล้ว
ดูท่านมีแต่ลูกสวยๆ
อยู่นะ
ไง มีแต่ลูกสวยๆดูไก่มันมันมันจิกตัวนี้ทีไปจิกตัวโน้นที
หอมเนาะ
อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรนี่
จักม่วงเอียงบุตรว่าเนื้อมันคล้ายๆสับปะรดนี่บ่
มันหอมเนาะ
เออมันหอม
เออ
มันหอมนะทุกท่านมันหอมมากเลย นี่เอาไปดมเล่นได้สบายนะ
มันคล้ายๆลูกจันทร์เนาะ
อืม อ้าย เนี่ย
จะกินจะได้มึง
เออของป้าหมดเยอะมันหล่น
หามะม่วงอาหารจะฮะนะ
เอออืม กล้วยก็กินได้ ต้องยันข้าวก้อน
เออมันหอม มันเห็ดมะม่วงกวนละ ตลาดอะ
อือหือ
มันที่เป็นอันเส้นตัวม่วงนี่
อืม
มันคล้ายๆมังนัดนี่ล่ะ
บางครัวเคยกินไปก็แซ่บ
<laughs>
มันเยอะจัด
อ๋อแซ่บกระซ้อนหนึ่งอ๋อ
อร่อยไหม มันเด็กกำลังถือมา
บ่เหมาะแม่นโฮมรายวัน
อือหือ พ่อพ่ออย่าไปเอาเยอะเจ้าจะไปทำไร
ไม่ว่าจะทำมะม่วงกวน
โอ้
เขาต้องปั่นก่อนเด้อ
เฮ้ยเอ้าโอ้ยเครียดโอ้โห น่าโดนมากเลย
เกลือเกลือม่วงใส่หัว
โอ้โหมะม่วงหล่นหัว แม่น่าจะ
ป้าเคยเห็นเขาเห็ดนะเขาเอาแมง แมง
ให้มันโดนหัวเท่าหน่อย
คือไม้ไผ่หันกวนกวนกวนแล้วมันก็ละลายได้ป่ะ
เออขนาดมะม่วงอกล่องมะม่วงอีหยังนั่น
อืม
มะม่วงไงน่ะมันสิเป็นก้อนอยู่มันสิบ่ละลายง่ายเพราะว่าเนื้อมันหนาเราต้องปั่นก่อน
อืม ด้านนอนไม่เจาะเนาะ
เออนี่น้องมันเจาะ
เออ อร่อยดีนะท่านแล้วก็กลิ่นหอมดี
นี่มันสมแท้
โอ้โหเอากระสอบมาให้พร้อม
ก็บ่เหมาะจะมาเพิ่มพัดเฮิมนี่ทางโฮก็ซกไม่กมูลเศร้าซ้ำน้อยเนาะ บ่ไปบ่เหมาะได้แม่เพิ่มตั้งหลายวัน
เออจะดกนี่นะ
ค่ะ
เลอะแต่เตะก็
อ้วนนะ เออไปมีไปเอา
ตอนนี้นะ วางแผนจะเอามะม่วงเนี่ยไปกวนแต่สุดท้ายเอากลับไปเน่าอยู่บ้านเพียบเลย
ต้องหลอกให้จะกวนอ้าว
โอ้โห
ฟาดฟาดลงเลยนะ
ยังเจ๊กแดดดีๆนี่
เออ
นี่
เอา
จะเอามะม่วงกลับไปกวนนะท่าน แล้วผมนี่แหละไม่ได้นอนนี่กวนผมอีก ดูเอาเก็บเข้าไป ก่อนที่ถึงบ้านน้องกิ๊บโน่นนะบ้านน้องกิ๊บอยู่นู่น
อ้ายมันเสียดายเนาะป้าเนาะ
นะ
อยู่กรุงเทพซื้อมา
พอดีว่าขับรถไปซื้อน้ำแข็งก็เลยเห็นต้นมะม่วงต้นนี้เอ้าทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ เดี๋ยวต้องแวะแล้ว นี่ทุกท่าน
หอมเนาะ
อื
ม่วงอีหยังบุกก็บ่รู้จักชื่อ
ม
อ๋อแล้วท้องมะม่วงไหนอ๋อ
มัน
แล้วมันที่สำคัญมันดกมากเลยนะ
อ๋อแล้วท้องมะม่วงเท่าไหนอ่ะ
เออ
เบิ่งดูไทยกินเทิงคนเบิ่งดู
ปอกันไหนลูกละ
เดี๋ยว ผมให้ดูทุกท่านโคตรดกเลย
เจ้าม่วงอีหยังบุ
ดกมากเลยพี่น้องเอ้ย ไม่รู้มะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ยมันดกดกมันกลิ่นหอมนะฮะ กลิ่นหอมแล้วก็อร่อย แต่ว่าสู้ได้
โอ้ยน้ำดอกไม้มันแพงเนาะเจ้าก็ได้
เออ
ไม่เห็นเขาขายเลยโลละสามสิบสี่สิบ
ตอนนี้นะฮะแล้วใครจะแบกขึ้นรถนี่ เอ้ยเจ้าเก็บเจ้าแบก
อ่าเจ้าก็ต้องช่วยดิ
คอยไม่ช่วยหรอกเขาคอยไม่ได้อยากได้ เออ
นี่ไปนะ อันนู้นงามแน่ๆเจาะต้องเอา
อ่า เต็มที่ค่อยกินลูกเดียวสองลูกค่อยก็ไปแล้ว กวนค่อยก็ไม่กิน
อะไรเราไม่ใช่ไม่ได้ใช้มือกวนเอาอันนั้น เอา เอาไม้
วนแล้วเฮ็ดเป็นแผ่นตากแห้ง
เออนั่นแหละเฮ็ดแล้วก็บ่กินบ่เคยมักส่ำใด อืม
มันน่ากินจะอีดอ๋อ
อืมไปเจียงน้ำแข็งเลยเหรอ
โย
มาแต่ซื้อน้ำแข็งไว้
เฮียบุมูดวีแล้วบุบทำอะไรอายเด้
อืมเอาวันนี้ลืมแจ้งว่า บ้านเขียวเพิ่นโทรมาบอกว่าไม่ไปนะท่านก็เลยไม่ได้ไปรับ นะเออดีเหมือนกันจะได้ไม่เสียเที่ยว
ด้วยเจ้าอย่าเลอะอย่าโดนด้วยกันนะ
โอ้ยมันกินหมากมันก็ชอบกินหมากเลย
อ่าตอนนี้เนี่ยสังเกตดูว่าเวลาไก่มันมันจิกกินมันจะจิกกินเท่านี้อันนี้ อันนี้โชว์นะท่านไก่จิกนะ นี่มันจิกเท่านี้แล้วมันก็ไปเปลี่ยนลูกใหม่นะ
นั่นเลยสงสัยตัวนั้นมัน
เฮ้ย
เออ
แซ่บขนาดบุญรุ่นนั้นมันตอดใส่ตัวตึงนั่น
อืม
หน่วยหันจนที่หมดแล้วนั่น
นี่ไก่ ไก่มันก็กินจนอิ่มนะพี่น้องเอ้ย กินให้บะม่วงบ่ไก่เด้อ เนาะ นี่ไก่ ขอสัมภาษณ์ไก่หน่อย คุณรู้สึกยังไงเมื่อกินมะม่วงขี้แตกเลย เออกินเยอะไม่ดีนะ
ยายไม่ทำอะไรละยาย
อืม
บอลแล้วนี่ล่ะ
เออละเอียดไม่อ้อตัวพี่ละทุกคนตะเกียใช่อ้อ
ดู
เราสดจากต้นเนาะ
มัน มันมันสุกมันสุกแล้วนะนี่
อะไรนะกันไหน
ดู เคี้ยวเลย โอ้พอเถอะ ไปต้องบรรทุกกลับอีกนี่
โอ้ยไม่เป็นไรใส่สลิง
โอ
ไปเลี้ยวเนี่ยมะ
้
อะไรนี่น่ะ
โอ้โหดู
อ้าวล่วงแล้ว
เอาไหน
มันสุกหรือยังล่ะนะประเด็นนี่
สุกแล้ว
มันสุกแล้วบ่ โอ้ยพอแล้วมันไม่สุกแล้วนะไอ้ต่อยไม่หล่นนะ มันนิ่มอยู่บ่นี่ฮะ
ก็เก็บมันจังบ่อันมันจัง บ่มไว้มันแข็ง
โอ้นี่แข็งแข็งอยู่เออแต่ว่านิ่มนิ่มอยู่นะ
นี่แหละเป็นพวงงามเอาล่ะ
เนี่ยใส่
อันนี้ถอยลงมาก็ต้องให้มันอันนั้นมัน
เฮ้ย อันนี้นะมันตกหรือว่าเจ้าโยนอะไร
มันโตกคอยจะโยนทำไมเรา โอ้
ตื่นแล้วเนอะ
มันตกเมื่อกี้เนี่ยมันจะตกใส่หัวเจ้านะสองรอบแล้ว
ที่ ที่นี่เพิ่นลบมะม่วง ลบมะม่วงเก็บถือหัวบ่มะม่วง
เออ
ลบทางมันหล่นเนาะ
น่าจะหล่นทั้งยวงให้มันถูกให้มันจบไปซะ
นี่พวงนึงน่ะ
แล้วแล้วแล้ว ไป
อ่ะ
นี่ทำไม่เสร็จ
อ่ะไปเดี๋ยวคอยถือกล้องให้
ไปได้
อ่ะเจ้าอยากได้เจ้าก็ขนเอา โอ้เขาไม่ช่วยหรอก ไปไป ไปงั้นค่อย
นี่นี่นะนี่นะเป้าบ่นี่
โอ้พอเถอะ
พวง
เจ้ามุม
เอาควรจะเอา
นี่นะความโลภของคนดูเอานะท่าน
มันก็อยู่แล้วแหละคนเราเนี่ยมันไม่มีวันพอหรอก
อืม
มันน่ารักนะป้าเนาะ
นั่นนั่นนั่น งามเอาเบิ่ง เอาตัวเหลืองๆหั่น
อืม อืม
และนางนี่คือย่ำนี่จิกนี่ เย่จู้ปากไว้
เนี่ย เอาเอาต้องเอาเนี่ยฝานนะ
เหี้ยตัวน่ะ
อืม
โตโตไปได้ตกนะ
อืม
จะกิน
อืม
มันตกคือเหมือนกันเลย
อ่ะ เก็บเอาไปค่อยไปแล้วเด้อ โอ้ ลำบาก
ลำบากลำบาก
ผมอีก
อ๋อเบิ่นว่าลำบากอะไร
อะไรดี
นี่เอาความโลภของคนดูเอา
อันนี้ละลูกมันละเป็นแซ่บแหละ
เนาะมา
ไม่ได้ลำบาก
อืม
แยกเอาไป
อะไร
มันก็เป็นตะแซบหมดทุกลูกอะแหละ โอ้เอาเอาเข้าไป เจอมะม่วงข้างทางน้องท่านจอดแวะ นี่ดูตรงนี้จะเอาไปไหนนะ นี่ทางออกนะ เออ
มันฟองใหญ่ดิ
ฮะจะเอาไปนู่นก็เอาไป ค่อยเดินออกไปทางดีๆดีกว่า เอาลืม นี่ทางออกอยู่ตรงนี้เอาท่าน
ม่วงม่วงแบบไข่ใส่ใจ
มันอยู่เพื่อนไหนเธอ
ฝากไปวัดนี่
วันทางในเด้อเนาะ
มะม่วง โอ้
ทำดีๆมันจะช้ำของเรา แน่ตกอีกแล้วคุณ เดี๋ยวดิเราขึ้นก่อนดิ
ไปทุกท่านเดินทาง ไปลุยงานต่อ ไปซื้อน้ำแข็งนะพี่น้อง เออแดดร้อนมันต้องกินน้ำแข็ง อืมโดดเด่นมาแต่ไกลเลย โอเคครับผม ก็ มาถึงแล้วพี่น้องเลย ข่าววันนี้สวัสดีครับ